ทุเรียนต้นแรกของจังหวัดปราจีนบุรีอายุสูงใหญ่ขนาด2คนโอบยังยืนต้นแข็งแรงออกลูกดกให้ผลผลิตปีหนึ่งไม่น้อยกว่า300ลูกกำลังเป็นที่สนใจคอทุเรียนเพราะเจ้าของขายเพื่ออยากให้ชิมกิโลกรัมละ300บาทเท่านั้นด้านนายปัญญาบำรุงวัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีชวนผู้สื่อข่าวเข้าไปชมเพื่อพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของทุเรียนโบราณที่มีอายุกว่า100ปีที่สวนของคุณสมคิดสอนราชผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี ซึ่งถือว่าเป็นทุเรียนต้นแรกหรือจุดแรกๆของการปลูกในจังหวัดปราจีนบุรี ว่าอยู่มาได้อย่างไรจนถึง 100 ปี เพราะโดยธรรมชาติจะมีอายุแค่ไม่กี่สิบปี ทางด้านนายปัญญาบำรุงวัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระหลังเข้าชมแล้วมีความดีใจที่มีการพบต้นทุเรียนขนาดใหญ่อายุเกิน 100 ปี และรสชาติของทุเรียนต้นนี้ก็อร่อยมาก เนื้อสีเหลืองเนียนนุ่มลิ้น จึงคิดว่าจะดำเนินการจดลิขสิทธิ์เป็นของท้องถิ่นโดยใช้ชื่อทองบ้านพระตามที่สีเนื้อทุเรียนและแหล่งที่พบคือตำบลบ้านพระพร้อมๆกับจะหางบประมาณในการทำวิจัยเพื่อค้นคว้าทุเรียนต้นนี้สายพันธุ์อะไรและมีอายุกี่ปีเพื่อที่จะให้อนาคตนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้ของผู้ที่สนใจรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางเกษตรเพื่อให้ประชาชนเข้ามาเที่ยวชมทุเรียนต้นแรกของจังหวัดปราจีนบุรีอีกแห่งหนึ่ง
ครับ
ทีนี้สีมันสีเหลือง แล้วตำบลนี้คือตำบลบ้านพระ เราก็เลยคุยกันว่าใช้ชื่อทองบ้านพระ
ต่อมาพระ
ครับแล้วก็ทางอบต.ก็จะสนับสนุนเรื่อง ในการไม่ว่าจะเป็นการหาตลาดให้อะไรให้ แล้วก็คุยกันไว้ว่าเราจะจดทะเบียน
ครับ
ขึ้นทะเบียนเลยเป็นของบ้านพระ
ครับ
เพราะถือว่า เป็นทุเรียนที่ต้นใหญ่ที่สุดในตำบลบ้านพระผมคิดว่าทั้งจังหวัดด้วย
อืม
เพราะว่าไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็นทุเรียนที่ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีลูกมีอะไรเยอะขนาดนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวตำบลบ้านพระและก็เป็นโชคดีของพี่น้องชาวจังหวัดปราจีนบุรีที่ จะมีทุเรียนอร่อย ส่วนต้นใหญ่หรืออะไรนั้นไม่สำคัญแต่นี้ใหญ่ต้นใหญ่ด้วยแล้วเป็นทุเรียนที่อร่อยด้วย นะครับก็จะหาได้ยากถึงบอกว่า เป็นโชคดีของพี่น้องชาวตำบลบ้านพระ และก็โชคดีของ คนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับทีนี้ ทำไมถึงอยู่ได้ขนาดนี้ ธรรมดาทุเรียนจะอยู่ไม่ถึง100 ปีเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะครับบ้านพระนะครับมาแวะดูทุเรียน100 ปีขึ้นไปนะครับขอกราบขอบคุณครับ
ปลูกนั้นต้นนี้กี่ต้นครับปลูกไว้ฮะ
รู้สึกว่าที่อยู่ก็เหลือต้นเดียวครับต้นเดียวโบราณต้นเดียวครับต้นเดียว
เหลือต้นเดียวใช่ไหม อ๋อ
จะเป็นต้นเดียวในปราจีนบุรีนะครับต้นเดียว
ครับต้นมะเช้าเนี่ย
จากต้นครับจากต้น
ครับ ที่ต้นนี้มันจริงๆแล้วมันกี่ปีนะฮะประมาณ
เกือบ100 ปีอะเป็น100 ปีเหรอครับ
เป็นร้อยปี
เป็น100 ปีต้องไปดูครับต้องไปดู
เป็นไปได้ไหมว่าเป็นต้นแรกของจังหวัดปราจีนบุรีนะ
น่าจะเป็นต้นแรกครับต้นแรก
ของปราจีนเลย
ของปราจีนเลยครับ
เพราะสมัยก่อนนี่การปลูกทุเรียนมาปลูกแถวหลวงโขดงั้น
ครับปรับปลูกที่นี่มันเป็นคล้ายเหมือนกับ ใช้คำว่าคนโบราณก็ใช้เม็ดปลูก
ครับ
ก็ใช้เม็ดปลูกครับ
ครับ เลยเรื่องสายพันธุ์นี่ก็เลยคลุมเครือกันอยู่
กลุ่มเครืออยู่ครับทีนี้ผมก็จะมาจด
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์อยู่ครับเป็นของทองบ้านพระเลยตั้งชื่อทองบ้านพระอยู่ในเขตบ้านพระ